สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งบัดเนี่ย บักม่วงง่าเดียว เจ็ดหน่วย จนว่าง่าสิหักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้อพี่น้อง เบิ่ง บักม่วงต้นน้อยๆ หนึ่ง เจ็ดหน่วย จนว่างาอันนี้ แต่ว่ามาเบิ่งทางนี้บัดเนี่ย อ่อนซ้อนบ่จ้าบักม่วง
ไปเฮ็ดหยังล้างถ้วยเราก็ไปหลังบ้านไปว่าจะเป็น เออ เจ้าหยังในเฮียนบ่น้ำสีแดง
มันบ่แม่นบักม่วงอินเดียตัวนี้ บักม่วงไทยล่ะเนี่ย คนละพันธุ์ละมันหน่วยคือกันซิ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากก็มาเอาเองเด้อ ผู้ข้าเอาไปนำบ่ได้ดอก มันหนัก
แตกแล้ว แม่ขอมานั่นน่ะ เอาว่าไปมาก็สิมาเอามาเอามื้อนี้แตกแล้วมื้อได้กินแล้ว
นี่ขี้คร้านไปยากหนูเรา เดี๋ยวมันให้แกะรถกันอยากให้กิน อีห่าเล็กคนนึงมาใส่แก้วนี่แก้วรถ
แต่แม่ซื้อปลากระป๋องมาไว้ ถ้าบ่กินมันกิน บ่กินก็แล้วไป
บ่บักม่วงพี่น้อง ใผอยากกินก็บินมาเอาเองเด้อ ผู้ข้าบ่หอบดอกเด้อ อย่า ดกคักดกเนี่ย
อันนั้นถามเบิ่งอ้ายเลย มันน้องเบิ่งนี่แล้วมันสิส่งมื้อใด แม่อย่ามันเน่า หามันส่งมาค้างไว้แหม
มันบ่ค้างดอก
มันอยู่นำเขาพุ่น
มันเป็นนำเขา เขาส่งแล้วเขาส่งมื้อเดียวเท่านั้นล่ะ มันเน่าดอก
มันบ่ เขาส่งบ่
เนี่ยต้นมันนะพี่น้อง อันนี้ทั้งหน้าบ้านเรา
อันนี้ว่าอาออกขยายให้ ขยายให้ แล้วจะไปปลูกบ้านเรา เอาเสียบไว้ เพราะมันติดฮาก เราจะไปอันนั้นเอา
ยังไงนี่ก็หาแต่งนั่นแต่งนี่ มันก็บ่เงินเป็นคนขี้บ้า
โอเคพี่น้อง
อันใส่เป็น
สวัสดีค่ะ